ในถนนหลวงหมายเลขสองสองหก ซึ่งเป็นถนนที่เป็นถนนหลักพอสมควรนะครับ ในการเดินทางตั้งแต่นครราชสีมาหรือโคราช จนถึง ตัว จังหวัดอุบลราชธานีนี่แหละ นะครับ ก็ใช้เส้นนี้ได้ครับจะผ่านตัวจังหวัดต่างๆไม่ว่าจะเป็น ผ่านบุรีรัมย์ ผ่านสุรินทร์แล้วก็มาผ่านศรีสะเกษครับ จนถึงเข้าตัว อุบลราชธานี นะครับ ก็ ระยะทางนี่ก็ เกือบสี่ร้อยโลครับเนี่ย สี่ร้อยโลก็ใช้เวลาประมาณ สี่ห้า ชั่วโมงได้ครับนะ แต่ถนนดีครับนะมันมีสี่เลนนะครับทั้งเส้นเลย นะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมใน คลิปวิดีโอกันนะครับว่า ถนนที่เราเดินทางเนี่ยนะเป็นช่วงๆนะครับที่ แอดมินจะนำมาให้กับ เอฟ ซี ได้รับชมเพราะว่า ถ้าเป็น คลิปเต็มทั้งหมดเนี่ยโอ้โหนี่ใช้เวลา หลายชั่วโมงครับนะเพราะฉะนั้นเราถึงตัดต่อมาให้กับ เอฟ ซี ได้รับชมเดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศกัน แถวนี้ก็จะเป็นสี่แยกโรบินสันครับ เรามาก็จะเห็นถ้าซ้ายก็ไปอำเภอจอมพระ ถ้าตรงไปก็ศรีขอรภูมิขวามือก็ไปอำเภอปราสาทครับเนี่ย อันนี้แยกโรบินสันครับเนี่ยสังเกตง่ายๆครับ อันนี้เราออกจากแยกโรบินสันครับเนี่ย ขวามือก็จะมีปั๊มปตทครับเนี่ย ด้านหน้าเราก็มีนะอยู่ปั๊มซ้ายมือครับปั๊มปตทครับ อันนี้เราจะออกจากตัวเมืองสุรินทร์นะครับ ไปยังอำเภอศรีขอรภูมิ นะครับ ถนนในตัวเมืองก็จะมีสี่เลนห้าเลนบ้างแล้วแต่นะครับ ขยายออกไปจะมีเกาะกลางเป็นเสาไฟ ส่องสว่างในเวลากลางคืนนั่นเองครับ ซ้ายมือเราก็จะเป็นปั๊มปตทครับ เดี๋ยวเราแวะเข้าปั๊มปตทที่ อำเภอ ที่จะทงไปศรีขอรภูมิเนี่ยครับบนถนนหมายเลขสองสองหกนะครับ เก็บบรรยากาศให้กับเพื่อนๆได้รับชมในการเดินทางเราจะไม่หลงทางแน่นอน เมื่อท่านดูคลิปวิดีโอของเรานะครับ เดี๋ยวปั๊มนี้ก็มี อี วี ด้วยนะ ชาร์จไฟ อี วี ได้ครับ อี วี Station ปตท Amazon ก็มี เราจะเข้าปั๊มปตท.นะ นี้เราออกเดินทางครับนะจากตัวเมืองสุรินทร์นะไปยัง อำเภอศรีขอรภูมิครับนะ ศรีขอรภูมินี่ก็เป็นอำเภอ ที่เจริญเหมือนกันนะครับ บนถนนหมายเลขทลสองสองหกครับนะ เป็นถนนลาดยางสี่เลนครับไปสองเลนกับสองเลนครับนะเกาะกลางก็มี ไฟส่องสว่างในเวลากลางคืน อันนี้ในเมืองไทยนี่วิ่งทั้งกลางวันกลางคืนครับนะไม่หยุดไม่หย่อนกันเลยทีเดียวครับนะ ถนนดีครับนะฮะบรรยากาศดีเดินทางสะดวกสบาย นะเป็นถนนแบ่งครึ่งกันเลยครับนะสี่เลน ไปสองเลนกับสองเลนนะ ช่วงนี้ก็วิ่งอยู่บ้านเกาะตะลุง นะ แถวบ้านเกาะตะลุง นะฮะใน สุรินทร์ครับแถวนี้นะสุรินทร์ มีโรงสีใหญ่นะครับแถวนี้ โรงสีขนาดใหญ่เลยนะเนี่ยนะครับ สีข้าว สุรินทร์นี้ข้าวหอมมะลินะครับอร่อยนะข้าวหอมมะลิสุรินทร์นี่ขึ้นชื่อเลย เนี่ยโรงสีใหญ่ครับแถวนี้ เราวิ่งอยู่แถวนี้แหละนะครับ โรงสีมุ่งเจริญ มุ่งเจริญ วิ่ง ข้าวเยอะมากเลยครับเนี่ย สีกันไม่หวานไม่ไหวแน่ถ้าอย่างเงี้ยนะ อ่าฮะ โรงสีไฟครับ ทรงสีไฟที่สุรินทร์ คือช่วงก่อนนี่แถวนี้ก็ยังเป็นสองเลนอยู่นะเพราะว่าเพิ่งมาทำช่วงหลังนี่แหละครับ ทำเป็นสี่เลนครับช่วงหลัง อันนี้โรงเรียน วิทยาครับ รามวิทยา ขยายเป็นสี่เลนสมัยก่อนก็ยังสองเลนตีคู่กันมานะครับรถก็ติดมากแถวนี้นะแต่ปัจจุบันนี้ขยายเป็นสี่เลนแล้วครับ ดูถนนสวยเรียบ สะดวกสบายครับนะ เดินทางได้สะดวกสบายจริงๆนะครับ ในระหว่างอำเภอเมืองกับ อำเภอศรีขอรภูมิ นี่ก็จะเป็นเขตเทศบาล ครับเมืองทีครับ เมืองที ปราสาทเมืองทีอ่างเก็บน้ำเมืองที ครับ อันนี้ก็ถนนดีครับถนนดีดีฮะถนนดีมากๆ คือถนนแถวนี้ก็สร้างใหม่ครับสร้างใหม่อยู่เรื่อยๆนะถนนในประเทศไทยเนี่ย นะครับ ตีเส้นจราจรมีเกาะกลางคมชัด นะอันนี้จะเป็นสองเลนแล้วครับนะ เดี๋ยวเราจะ ไม่เก็บบรรยากาศช่วงนี้นะครับเพราะว่าอันตราย นะครับรถสวนกัน อันนี้ก็มีช่วงเกือบยี่สิบโลได้ครับที่ยัง เป็นสองเลนสวนกัน นะ ก็อีก อันนี้ก็เหลือแค่ตรงนี้แหละครับที่วิ่งมาถนนสองสองหก ที่เหลือก็จะเป็นสี่เลนครับไปสองเลนกลับสองเลนครับ แถวนี้ก็จะไป แยกอำเภอรัตนบุรีนะ หรือจะไป อำเภออะไรล่ะ อำเภอสังขะ นะครับก็ไปได้นะ นี้เราก็จะวิ่งเข้าอำเภอสำโรงทาบครับนะ สำโรงทาบศรีสะเกษนะครับนะ ถ้าเลี้ยวขวาก็ไปอำเภอสังขบุรีครับ สังขะไม่ใช่มีบุรีนะ เนี่ยแยกนี้ก็จะไปอำเภอรัตนบุรีอำเภอจอมพระ แล้วก็อำเภอสนมนะ อันนี้ถ้าตรงไปก็จะเป็นศรีสะเกษเลี้ยวซ้ายก็อำเภอรัตนบุรีครับ เลี้ยวซ้ายก็ไปอำเภอจอมพระได้นะหรืออำเภอรัตนบุรีครับ ถ้าตรงไปก็จะเป็นศรีสะเกษแล้วก็อุบลราชธานีครับ อีกประมาณหก สิบแปดกิโลครับสำโรงทาบอีกยี่สิบกิโลครับนะ อันนี้ก็เก็บบรรยากาศนะแถวแถวนี้ ในเขตแถวอำเภอศรีขอรภูมิครับนะแถวนี้ นะ ก็เป็นอำเภอใหญ่ครับนะที่มีความเจริญ พอสมควรครับนะ ในเขตตัวอำเภอก็จะขยายไปสามเลนนะ นะไป ไปสามทั้งหมดเป็นหก นะครับ พอออกมาชานเมืองนิดหน่อยก็จะเหลือแค่สองสี่เลนครับ ไปสองเลนกับสองเลนเหมือนเดิมครับเนี่ย ก็มีเกาะกลาง นะครับ อันนี้ก็แถว โรงพยาบาลศรีขอรภูมิครับแถวนี้นะครับ ด้านหน้าเนี่ยครับโรงพยาบาลศรีขอรภูมิเป็นโรงพยาบาลใหญ่ ที่มีรักษาโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ นะครับโรงพยาบาลศรีขอรภูมิครับ อ่ะเดี๋ยวเราก็จะไป ต่อครับจากศรีขอรภูมิก็จะไปที่สำโรงทาบครับนะ ทีนี้ตั้งแต่ตรงศรีขอรภูมินะครับนะไปจนถึง อำเภอสำโรงทาบนะก็จะเป็นสี่เลนแล้วครับเนี่ย ไปสองเลนกับสองเลนเหมือนเดิมครับนะแล้วก็มีเกาะกลาง นะครับเป็นเสาไฟ ตลอดระยะเวลาในแหล่งชุมชน นะครับ เนี่ยก็จะมีปั๊มเล็กๆนะเป็นปั๊มชุมชนในชุมชนต่างๆวัดศรีอาสีนะอันนี้ก็ วิ่งไปตามถนนหมายเลขทลสองสองหกนี่แหละครับ เนี่ยพอแดดออกแล้วครับนะถนน ในส่วนของ เส้นจราจรเนี่ยนะครับพอกระทบแดดเนี่ยจะ เห็นเด่นชัดมากขึ้นนะครับหรือกระทบไฟในเวลากลางคืนก็จะเห็นเด่นชัด เนี่ยสังเกตดูครับนะแถวนี้ นะ ก็ผ่านชุมชนครับนะผ่านชุมชน ต่างๆนะครับในเขตต่างจังหวัดของ ประเทศไทยนะครับ บรรยากาศสวยโรงเรียน บ้านศรีตะวันครับแถวนี้ครับ โรงเรียนบ้านศรีตะวันนะ แถวนี้ก็ถนน เสร็จเรียบร้อยครับนะวิ่งได้สะดวกสบายครับนะ ช่วงก่อน ช่วงทำก็ค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงในการเดินทาง นะครับสองสองหก ก็เรียบร้อยแล้วครับนะสามารถวิ่งได้สะดวกสบาย ก่อนเข้าก็จะมีปั๊มปตท.อยู่ขวามือนะครับ ถ้าเรามาจากทาง ศรีขอรภูมินะถ้ามาจากทางสำโรงทาบก็อยู่ซ้ายมือ นะครับปั๊มปตท.ขนาดใหญ่นะครับ อยู่ริมถนน นะ มีขายเงาะโรงเรียนด้วยนะเนี่ยนะครับเงาะโรงเรียน สำโรงทาบอีกสิบกิโลรัตนะห้าสิบสี่ห้วยทับทัน ห้าสิบกิโลครับ ศรีสะเกษก็อีกประมาณหกสิบกิโลได้นะครับจากบริเวณนี้ เนี่ยแถวนี้อากาศก็เริ่มที่จะครึ้มแล้วครับ เพราะว่าฝนก็น่าจะ ลงมาแล้วมั้งในอากาศมันร้อนๆยังไงไม่รู้นะครับ เนี่ยสวยงามมากครับเกาะกลางก็จะเป็น ในส่วนของไฟ ส่องสว่าง นะครับ ความเจริญก็กระจายมาเรื่อยๆครับ มีสนามฟุตบอลด้วยนะเนี่ย เออสนามฟุตบอลให้เด็กๆออกกำลังกายเป็นของเอกชนครับ ถนนมันยังใหม่ครับมันก็เลยสวยอะครับ สีสันก็ยังดีอยู่นะ เออมีเกาะกลางมีบังเกอร์ด้วยอันนี้ยิ่งปลอดภัยใหญ่นะครับ ในเวลากลางคืนเนี่ยกิโลเมตรที่ ประมาณเท่าไหร่ล่ะ ที่เก้าก่อนที่เข้าสำโรงทาบเนี่ยครับ บ้านหนองเหล็กเนี่ยครับแถวนี้ครับ คือถนนดีอย่างนี้ก็วิ่งสบายครับ วิ่งสะดวกสบายเราก็เดินทางได้สะดวกสบาย มีความปลอดภัยนะในการเดินทางอะครับ นะ นะครับ รถในเมืองไทยนี่มีหลากหลายยี่ห้อนะครับเป็นของญี่ปุ่นล้วนๆครับ ของเกาหลีแล้วก็ของ ยุโรปก็น้อย ยิ่งรถเกาหลีนี่น้อยมากครับ รถยุโรปก็เฉพาะคนที่มีตังค์นะ นะครับนี่เลยครับ สวยครับเนี่ย บรรยากาศดีเลยเนี่ยนะครับ ถนนสวยจริงสวยจัง บางจุดก็มีคลื่นนิดนึงครับ คลื่นเราก็ ค่อยๆไปครับไม่ต้องรีบ ไม่ต้องร้อนศรีสะเกษห้าสิบห้าอำนาจเจริญหนึ่งร้อยหกสิบแปด อุบลหนึ่งร้อยยี่สิบสองครับจากบริเวณนี้ นะครับ นะถนนสวยๆอย่างนี้เลยเก็บบรรยากาศให้กับเพื่อนๆได้รับชมครับถนนเรียบร้อยครับ ในถนนหลวงหมายเลขสองสองหกเนี่ยครับเนี่ย นี่เราก็เข้าเขตอำเภอสำโรงทาบนะ สำโรงทาบนี้มีไก่ย่างนะครับไก่ย่างอร่อยนะ เหมือนไก่ย่างวิเชียรบุรีเนี่ยครับ เป็นลักษณะ อะไรล่ะ ไก่ เนื้อ นะไก่พันธุ์อะไรอย่างเงี้ยอร่อยดี อ่านี่ฮะข้างหน้าเราน่าจะเป็นฝนแล้วครับเนี่ย คูโบต้าก็มีอยู่นะ น่าจะฝนตกข้างหน้าเราแล้วครับเนี่ย แถวศรีสะเกษนี่แหละ รอยต่อระหว่างสุรินทร์กับศรีสะเกษ แถวนี้จะเป็นแถวทุ่งกุลาร้องไห้นะครับแถวใกล้ๆกัน แต่ทีนี้ มีต้นไม้เรียบร้อยแล้วครับ เป็น ท้องทุ่งกว้างขนาดใหญ่ครับแถวนี้ อ่าแถวนี้ยังไม่ตกนะครับอ่า พอมาตกทีนี่เข้าเขต อำเภอสำโรงทาบเลยครับฝนตกอย่างหนักเลยครับ เนี่ยฮะฝนตกอย่างหนักเลยครับ อ่าฝนตกแล้วนะครับ นี่เลยเก็บบรรยากาศฝนตกมาให้กับ เอฟ ซี ได้รับชมกัน โอ้ยังหนักเลยครับเนี่ย เนี่ยติดไฟแดงฝนตกอย่างหนักแถวแยก รัตนบุรีเนี่ยครับนะ กับที่จะไปสำโรงทาบนี่อีกประมาณสามกิโลเนี่ยฮะฝนตกอย่างหนักมากๆเลยครับ โอ้แถว อำเภอ ห้วยทับทันเนี่ยครับนะฝนตกลงมาอย่างหนักเลยแถวบ้านศรีพัฒนาเนี่ย โอ้อย่างหนักมากๆเลยครับ มืดฟ้ามัวดินเลยครับ เป็น เขาเรียกว่าฝน ฝนฟ้าคะนองเนี่ยฟ้าแลบแป๊บๆเลยนะครับ ช่วงนี้ก็ลองตกปล่อยๆครับพอหยุดปล่อยๆแล้ว ก่อนที่จะเข้า อำเภอ ห้วยทับทันเนี่ยสามกิโลเนี่ยครับ ตกอย่างหนักเลย แถวนี้ก็ปลูกยางนะ แถวนี้ปลูกยางได้นะครับ เป็น ทำไร่สวนยางครับ แล้วก็ไผ่ตรง เนี่ยแถวนี้ครับ อืม คือมีป่าเยอะครับบ้านแถวบ้านหนองแคนเนี่ยครับ ทำไร่สวนยางนะ แถวนี้ครับ เดี๋ยวเราก็จะเข้าอำเภอ ห้วยทับทันครับ มี พัน อะไรอะพันยางด้วยนะครับแถวนี้ครับปลูกพันยางนะ ปลูกพันยางขาย อุทุมพรพิสัยปางกู ศรีสะเกษครับ ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดศรีสะเกษครับนี่ อันนี้ก็ปราสาทห้วยทับทันพระธาตุแม่แม่ศรีสะผม แอดมินก็ยังไม่เคยมานะครับ อันนี้อำเภอห้วยทับทันครับแถวนี้ ห้วยทับทัน ที่เราข้ามสะพานมาก็น่าจะเป็นห้วยทับทันนะ ห้วยทับทันนี้ก็มีไก่ย่างห้วยทับทันเนี่ยเนี่ย ไก่ย่างเยอะครับเนี่ยเป็นซุ้ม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 อยู่ริมถนนนี่แหละครับเนี่ย จอดทานได้ครับเนี่ยแถวนี้มี ไก่ เนื้อแน่นอร่อยอร่อย นะครับ ห้วยทับทันนั่นเองครับ
กด Subscribe อย่าลืมกดติดตามวิดีโอดีๆของเรา
ขอบคุณทุกท่าน ที่ติดตามวิดีโอดีๆของเรานะครับ อย่าลืมกดติดตามแล้วกด Subscribe เป็นกำลังใจให้เรานะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ